ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ผู้มีอุปการะมาก ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับภพภูมิหน้า 511 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 14 หน้าที่ 456 ข้อที่ 709 ถูกแล้วถูกแล้วอานนท์ จริงอยู่ บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้ว ได้เป็นผู้ถึงพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ ตอบแทนต่อบุคคลนี้ด้วยดี แม้ด้วยการอภิวาท การลุกขึ้นยืนรับ การทำอัญชลี การทำสามีจิกรรม และการตามถวายซึ่งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัช บริขาร บุคคลใดอาศัยบุคคลใดแล้ว ได้เป็นผู้งดเว้นจากปาณาติบาต จากอทินนาทาน จากกาเมสุมิจฉาจาร จากมุสาวาท จากฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เพราะดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย เราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ ตอบแทนต่อบุคคลนี้ด้วยดี แม้ด้วยการอภิวาท การลุกขึ้นยืนรับ การทำอัญชลี การทำสามีจิกรรม และการตามถวายซึ่งจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร บุคคลใดอาศัยบุคคลใดแล้ว ได้เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันหยั่งลงมั่น ไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ประกอบด้วยศีล อันเป็นที่รัก ของพระอริยเจ้า เราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ ตอบแทนบุคคลนี้ด้วยดี แม้ด้วยการอภิวาท การลุกขึ้นยืนรับ การทำอัญชลี การทำสามีจิกรรม และการตามถวายซึ่งจีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร บุคคลอาศัยบุคคลใดแล้ว ได้เป็นผู้หมดความสงสัย ในทุกข์ ในทุกขสมุทัย ในทุกขานิโรธ ในทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา เราไม่กล่าวการที่บุคคลนี้ ตอบแทนบุคคลนี้ด้วยดี แม้ด้วยการอภิวาท การลุกขึ้นยืนรับ การทำอัญชลี การทำสามีจิกรรม และการตามถวายซึ่งจีวรบิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร